วันนี้นะครับเราก็จะมานั่งคุยกันแบบชิลๆนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ได้ออกไป Camping มา มากกว่า 40 ทริปถึง 50 ทริปนะครับมีทั้งที่รวบรวมไว้และใน หลายๆ ครั้งที่ไม่ได้รวบรวมไว้นะครับก็อันนี้เป็นเพียงบางส่วนนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับซึ่ง ทุกคน อาจไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ เงินก็สำคัญนะครับแต่ประสบการณ์ชีวิตนั้นก็สำคัญทำให้เรา เรียนรู้สิ่งต่างๆบนโลก ได้อย่างสมดุลนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมาสรุปสิ่งต่างๆให้ฟังสำหรับมือใหม่ที่อยากไปใช้ชีวิตการ Camping นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินมากมายก็ไปได้ครับ
มีอากาศดีดี
ใช่ วันนี้อากาศดีครับ
ฝนไม่ได้ตกนะแต่ก็เจอทะเลหมอก
ใช่ วันนี้มี ทะเลหมอกวันนี้เราอยู่กันที่ไร่รวยรินเนาะ
ใช่รวยริน
วังน้ำเขียว
บรรยากาศดีมากเรามาเป็นครั้งที่4แล้ว
ใช่
อยากให้ทุกคนได้ลอง
อืม
สัมผัสบรรยากาศตอนเช้ามีทะเลหมอก
อืม
ไม่ต้องไปถึงภูทับเบิก แต่ มีคนถามมาว่า อยากจะมา Camping แต่ยังไม่เคยบอกว่ามือใหม่เขาต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างเขาจะต้องทำตัวยังไง
อ๋อ เตรียมอุปกรณ์สำหรับมือใหม่ที่จะมาแคมป์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็
มีคนถามมา
เนาะ เออมือใหม่ที่จะมาแคมป์ก็
เขาอยากลอง
จะต้องรู้ก่อนเนาะว่า จะชอบไป Camping แบบไหนเนาะต้องรู้สาย Camping ของตัวเองก่อนว่าชอบเป็น Camping แบบไหนจะเป็น Camping แบบพวกเราอย่างนี้นะครับเราก็
ถ้าอย่างเรา
เป็นสองแบบอีกก็แบบรถเล็กหรือ
อันนั้นก็แบบรถนะ
แบบรถเล็กใช่ไหม ก็คือรถมอเตอร์ไซค์อุปกรณ์ก็จะเป็นอีกแบบนึงถ้าเป็นแบบรถยนต์อุปกรณ์ก็จะเป็นอีกแบบนึงเพราะว่าการขนย้ายหรือ การที่จะบรรทุกมันต่างกันเนาะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจริงๆเราจะชอบแคมป์แบบไหนมันก็จะมีแยกหลักๆเป็น3อย่างเนาะ พวก backpack ก็คือพวกแบกเป้นะครับแบกเป้เดินขึ้นเขาอันนั้นก็อุปกรณ์ก็จะเป็นอีกแบบนึง แล้วก็กลุ่มของ camp car อุปกรณ์ก็จะเป็นอีกแบบนึงกลุ่มของรถบ้านอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับก็ต้องดูว่าตัวเองจะไปแบบไหนอันนี้ข้อแรกแหละต้องรู้ก่อนว่าจะไปแคมป์แบบไหนเนาะ คราวนี้พอเรารู้แล้วก็อันนี้จะพูดในส่วนของที่เราแคมป์กันละกันก็พูดถึงในส่วนของ camp car เนาะหรือแคมป์ตาม อุทยานหรือแคมป์ตามจุดที่ เขาเปิดเป็น เขาเรียกบริการให้ Camping ต่างๆเราจะพูดถึงในส่วนที่เรานี่ละกันก็ ขั้นแรกเลยก็จะต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปแคมป์ที่ไหน ครับพอเรารู้สถานที่แคมป์ละ ก็จะต้อง ศึกษาข้อมูลเพื่อวางแผนการเดินทางใช่ไหม
จะได้เตรียมอุปกรณ์ถูก
ใช่จะได้เตรียมอุปกรณ์ถูกเราต้องศึกษาสิ่งที่เราจะมาเขามีอะไรให้เราบ้างมีห้องน้ำไหม มี ที่อาบน้ำเป็นยังไง ใช่ไหม แล้วก็
ใช่
มีเรื่องอาหารการกินเราต้องเตรียมไหมหรือเขามีขายใช่ไหมครับมันก็
หลักๆก็ต้องอาหารการกิน
ใช่ครับ
<laughs>
อันนี้
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่อันนี้สิ่งเบื้องต้นที่เราต้องรู้เลย ครับพอเรารู้ หลักๆเนาะเรารู้ จุดที่เราจะมาแคมป์แล้วเรารู้ว่าเขามีอะไรสิ่งอำนวยความสะดวกบ้างคราวนี้สำหรับมือใหม่ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าเรา คิดจะจริงจังเราก็จะซื้ออุปกรณ์แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราชอบ
เราก็สามารถไปเช่าที่ลานกางเต็นท์ได้
ใช่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราชอบหรือเปล่าเรา
เขามีบริการให้
ใช่เราอยากจะทดลองเราอยากจะลองมาก่อน หรือ ใดๆเงี้ยเราก็มาเช่าก่อน ก็สอบถามตามลานกางเต็นท์ที่เราจะมาเนาะเช่นของอุทยานแห่งชาติก็จะมีอุปกรณ์ให้เช่านะครับเช่น เต็นท์ที่เป็นของเอกชนก็จะมีอุปกรณ์ให้เช่าเหมือนกันนะครับก็ลองสอบถามดูอันนี้ลองดูก่อนว่าเราจะ ชอบทางสายนี้หรือเปล่า ก็ลดการเรื่องการซื้ออุปกรณ์ไปนะครับหลักๆแล้วก็ถ้าเกิด เขาก็
แต่ถ้าไปบ่อยแนะนำให้ซื้อเป็นของตัวเอง
ใช่แต่ถ้าไปบ่อยก็ครับก็อย่างแนะนำให้ซื้อเป็นของตัวเองก็ต้องดูว่า โอเค ถ้าเกิดสตาร์ทเนี่ย จะต้องมีอะไรเป็นอันดับแรกเนาะ สิ่งที่เราจะต้องมี ก็ ขั้นแรกเลยเราจะไปกางเต็นท์ไป Camping ก็ต้องมีเต็นท์เนาะครับ เรื่องเต็นท์นี่ก็ แนะนำถ้าเกิดว่ามือใหม่นะครับก็แนะนำถ้าเกิดซื้อเต็นท์เนี่ยก็ควรเป็นเต็นท์ที่ราคาไม่แพงมากแล้วก็สามารถกันน้ำคือ ด้วยเมืองไทยเราเองเนี่ยเนาะการไปแคมป์เนี่ยมัน
มีทั้งฝน
แคมป์ได้ทั้ง3ฤดูเลยเต็นท์เนี่ยควรจะต้อง support ทั้ง
ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งร้อน
เต็นท์ต้อง support ได้ทั้ง3ฤดูใช่ มันก็ เต็นท์ อย่างยกตัวอย่างเต็นท์สำหรับหน้าฝนเนาะเต็นท์สำหรับหน้าฝนก็จะต้องเป็นเต็นท์ที่กันน้ำได้แล้วก็แข็งแรงกันลมได้เนาะ เต็นท์สำหรับหน้าหนาว ก็จะต้องปิดได้สนิทเนาะลมไม่เข้าอันนี้เต็นท์สำหรับหน้าหนาวส่วนเต็นท์สำหรับหน้าร้อนก็สามารถ เปิดหน้าต่างหรือเปิดจุด ระบายลมได้คือเต็นท์หลังเดียวใช้ได้ทั้ง3ฤดูเลยแต่ก็จะไม่ได้ดีทั้งหมดหมายถึงแต่มันก็จะสามารถ support ได้ ก็แนะนำอันนี้เป็นเรื่องเต็นท์เนาะอันดับแรก เราได้เต็นท์ละ คราวนี้อันดับ2เลยที่สำคัญไม่แพ้เต็นท์เลยคือชุดเครื่องนอนใช่ไหมชุดเครื่องนอนนี่สำคัญเลย ครับชุดเครื่องนอนนี่ควรมีเป็น
เราไปแคมป์แต่เราก็ต้องนอนสบายๆนะเราไม่ได้ไปลำบาก
ใช่ ใช่ถ้าเป็นสาย camp car นะครับก็แนะนำ อุปกรณ์เครื่องนอนที่ดีๆหน่อยเพราะว่า มันจะได้ทำให้เรานอนได้สบายไม่ปวดหลังเนาะไม่หนาวจนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปเนาะ
อืม
ก็ ถุงนอนดีๆสัก อันนึงเนาะแทนทั้งผ้าห่มแทนทั้ง
อืม
ที่รองนอนได้เลยแล้วก็ เตียงดีๆสักอันนึงหรือแผ่นรองนอนดีๆนะครับก็มี
แผ่นรองนอนก็ได้
ให้เลือกหลายแบบเนาะ จะใช้เป็นแผ่นรองนอนหรือจะใช้เป็นเตียงเป่าลมนะครับ อันนี้เลือกตามสะดวกเลย ก็ตามราคานะครับ ที่เราสนใจ ข้อต่อมาเนาะเราได้เต็นท์แล้วได้ชุดเครื่องนอนแล้ว เราก็ต้องมีอีกอันนึงก็ อันนี้ ถือว่าสำคัญไหมก็มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่ข้อดีของมันคือ ground sheet อ่ะก็คือแผ่นรองเต็นท์ก่อนปูเราเรียก
อืม
ground sheet
กาวชีส
ground sheet เนี่ยมันก็จะช่วยท
ไว้รองไม่ให้เต็นท์เรา
ั้ง รองเต็นท์เราไว้ไม่ให้พื้นเต็นท์เราชื้นเพราะว่าตัว
เลอะ
ground sheet มันก็จะเป็นตัวรองเต็นท์อันนี้จริงๆมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้เนาะ
แต่มีน่าจะดีกว่าจะได้ไม่เลอะ
ใช่ก็มันผืนนึงไม่กี่บาทครับใช้ ground sheet ของ ที่เป็นไอ้แผ่น เขาเรียกแผ่น กระสอบของ
อืม
ที่เกษตร ก็ได้อันนั้นก็ ใช้ มันราคาถูกเนาะ ก็ 300-400 บาทหรือ200 บาทก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ
อืม
ก็แนะนำนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น3อย่างที่เรามีแล้วเนาะก็มีเต็นท์มีชุดเครื่องนอนแล้วก็มี ground sheet
อืม
อันนี้ step แรกสำหรับมือใหม่อันนี้สามารถออกไป camping ได้แล้ว นะครับก็
ที่เหลือก็เป็น แล้วที่เหลือก็เป็นอะไรพวกอุป
ใช่ ก็
กรณ์
คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ถ้าเกิดว่าเราไปครั้งแรกใช่ไหมเพราะคนถามนี่จะไปครั้งแรกใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคน จะไปครั้งแรกก็ศึกษาสถานที่นั่นแหละว่า เราจะไปเขาเรียกอะไร
มีแบบ ไฟฟ้ามีอะไร
เราจะเป็น ที่นั่นอ่ะที่เราไปเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างเช่นเราอย่างยกตัวอย่างเราไปที่ เขาแผงม้าใช่ไหม
อืม
เขาแผงม้าก็มีดูกระทิงใช่ไหมมันก็มีกิจกรรมดูกระทิงถ้าเกิด
มีดูกระทิง
บางคนมีกล้องส่องทางไกลอยู่แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไปใช
เราสามารถเอากล้องไปได้แต่ถ้าไม่มีเขาก็มีเจ้าหน้าที่เขาก็มีบริการให้
่ ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็อีกที่หนึ่งอย่างเช่นเราไป น้ำตกปางสีดาใช่ไหม น้ำตกปางสีดาเขาก็มีที่กางเต็นท์ให้แล้วก็มี activity ต่างๆไปดูผีเสื้อไปเล่นน้ำตกอันนั้นก็เตรียมอุปกรณ์ไปอันนี้ขึ้นอยู่กับ การตั้งจุดประสงค์ของเราที่จะไปแคมป์ว่า เราจะไปทำ activity อะไรบ้างเพราะว่า มันก็มีหลายๆคนที่คิดว่าเอ้ยจะไปตั้งแคมป์จะไป
แค่จะไปนอนอย่างเดียวอะไรเงี้ย
Camping คือ
แต่มันก็ต้องมีแบบว่า
ใช่ ใช่จริงๆเราต้องศึกษาสิ่งที่เราจะไปก่อนใช่ต้องมองหาจุดประสงค์ที่เราจะไปก่อนว่าเอ้ย
วัตถุประสงค์
สิ่ง แคมป์ที่เราจะไปเนี่ยมันมี activity อะไรทำบ้าง หรือจะไปแค่ นอน เช้าตื่นมาซื้อกินแล้วก็กลับ อันนั้นก็อันนั้นมันก็ยังจะทำให้เรามันไม่ตอบโจทย์การออกมาแคมป์เนาะ
ใช่
ก็ต้องศึกษาดูอย่างเช่นณที่เราถ่ายทำกันอยู่นี่เราอยู่ที่ ไร่รวยรินเนาะ
ในเรือริน
ใช่ไร่รวยรินก็ activity หรือ
จุดเด่นของเขาที่นี่ก็คือทะเลหมอก
ใช่หรือจุดไฮไลท์ของเขาก็คือที่เนี่ย หมอกจะขึ้นง่ายมากเนาะเป็นจุดอีกจุดไฮไลท์หนึ่งของวัง
อากาศดีด้วยไม่ร้อน
เนาะก็ activity ของมันก็คือมีกาแฟที่ดีๆใช่ไหมก็คือโรงคั่วเนาะ
ค่ะอยู่ใกล้
ถ้ามานอนที่นี่เราก็มีกาแฟดีๆกินมีโรงคั่วของวังน้ำเขียวเองมีผาเก็บตะวัน ที่ไปดูพระอาทิตย์ตก ใช่ไหม
ๆอืม
มีน้ำตกสวนห้อมที่อยู่ ใกล้ๆกัน ก็ มีกิจกรรมทำเยอะนะครับอย่างเงี้ยเราก็ดูก่อนว่าเรามาแคมป์เราจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องรู้ระยะเวลาที่เราจะมาว่ามากี่วัน อุปกรณ์มีแล้วคราวนี้รู้ว่าจะมาทำกิจกรรมอะไร
อืม
บ้างใน ที่เราจะมาเนาะ คราวนี้ ก็เช็คสภาพอากาศ เช่นเราอยากไปเจอหมอกช่วงนี้ฝนตกหรือเปล่า
เราก็ต้องมา ช่วงที่
ใช่มีฝนหรือเปล่ามันจะมีหมอกขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่อยากเจอ
มีฝน <laughs>
ทะเลหมอกแต่มาหน้าร้อนใช่ไหมมันก็
ก็ไม่เจอ
ใช่ ครับก็ศึกษาสภาพอากาศก่อนมาเช่นเฮ้ยมันจะมี ทะเลหมอกแหละแต่พายุเข้าอย่างเงี้ย จากเรามีเต็นท์ที่กันน้ำได้เรามี ชุดเครื่องนอนแล้วคราวนี้ก็ต้องเพิ่มอาจจะต้องเพิ่ม อุปกรณ์ที่มันเสริมความแข็งแรงของเต็นท์ใช่ไหมพวก
ใช่
เชือกที่ดีกว่าที่แถมมากับเต็นท์สมอที่แข็งแรงกว่าเพราะว่าเราจะเจอพายุเข้าอย่างเงี้ยครับ
สมอ ใช่
เราก็ต้องดูแต่ละครั้งที่เรามา อ่ะคราวนี้ได้แล้วเนาะว่ามาทำกิจกรรมอะไรคราวนี้ สิ่งสำคัญเลย เรื่องปากท้องละ ใช่ ก็จะต้องศึกษา ที่เราจะมาด้วยว่ามันมีของกินให้เรากินหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเตรียมอุปกรณ์เยอะเนาะ ไม่ต้องมาทำเองก็ซื้อ
สะดวกสบาย
ใช่
เขาก็มีเป็น
ใช่
ร้านอาหารมีกาแฟ
ใช่ ถูกต้องก็เหมือนที่นี่นะครับไร่เรือนี้
สิ่งอำนวยความสะดวกมีทุกอย่างน้ำแข็งเครื่องดื่มครบ
ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างใช่มีน้ำแข็งเครื่องดื่ม กับข้าวถ้าเราไม่ต้องการขนของมาเยอะเนาะ ก็มีให้เราพร้อมเสร็จสรรพ นะครับก็แต่ถ้าเป็นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราศึกษาแล้วว่าเราจะไปอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติคุณคิดว่าจะไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนั้น
อันนั้นห้ามเลย
ห้ามมันก็ไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมล่ะ
แต่อยู่สามคนอุทยานอะสัตว์เลี้ยงห้าม
ใช่
นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปด้วย
ใช่เราก็ต้องศึกษากฎของแต่ละที่ที่เราจะไปด้วยใช่อย่างเช่น สิ่งที่มาที่นี่ ไร่รวยรินเขาก็ คุณดื่มแอลกอฮอล์ได้คุณใช้เสียงได้แต่ต้องงดใช้เสียงหลัง4 ทุ่มอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎเขาอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเขาเรียกวัฒนธรรมของนัก
เรื่องสีถูก
Camping เนาะ คราวนี้เรารู้แล้วนะว่าเรามาทำกิจกรรมอะไรเราไปที่ไหนเราก็ มากี่วันเราก็ต้องเตรียมของมาให้มัน support เพียงพอเนาะแล้วก็เรื่องอาหารการกิน คราวนี้มาพูดถึงเรื่องอาหารการกิน ก็ถ้าเกิดที่นั่นมีขายก็ซื้อกินได้ถ้าไม่มีขายก็จะต้องมีชุด เครื่องครัวสนาม
เครื่องครัว
เครื่องครัวสนามก็จะงอกมาแล้วเนาะถ้าเกิดไปหรือ ถ้ายังแบบ ยังเป็นมือใหม่ยัง ไม่อยากลงทุนเยอะก็แนะนำให้ซื้อก่อนเข้ามาเช่นจะไปอุทยานก็ซื้อก่อนเข้าอุทยานเนาะซื้อของกินตุนมาใช่ก็อาจจะมีแค่ถ้วยชาม และที่สำคัญขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหนต้องมีน้ำดื่มสะอาด
<laughs> น้ำดื่ม
ใช่น้ำดื่มสะอาดก็จะต้องมี นะครับ ที่สำคัญเลยต้องมีน้ำเนาะ โอเค คราวนี้
นั่น
ได้ครับคราวนี้ก็ รู้แล้วมาทำอะไร กินที่ไหนใช่ไหมอันนี้สำหรับมือใหม่ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วเนาะแล้วก็ปฏิบัติตามกฎของ
อ่า
อุทยานเขาที่มีเนาะ
แล้วก็จะมีแบบว่าเขาว่าโอ๊ยนอนอยู่บ้านสบายกว่าไปทำไมอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดอันนี้เนาะก็เหมือนกับว่า ก็ย้อนกลับไป
แต่เรามาเราก็แบบว่าวัตถุประสงค์ของเราคือแบบเรามา อย่างน้อยๆเราก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องก็มาเปิดประสบการณ์เช่นก็ย้อนกลับไปคำตอบ ก่อนหน้านะว่าเอ้ยเราจะไปทำ activity อะไร มันมีเช่น ไปอุทยานแห่งชาติเราก็ได้ไปดู ถ้าเป็น อุทยานแห่งชาติในเขตนี้ก็เป็นอะไรมี ปางสีดาอย่างเงี้ยเราก็ไปดู ผีเสื้อไปดูน้ำตกใช่ไหมขึ้นไปจุดชมวิวด้านบนไปดูพระอาทิตย์ตก ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ใช่ไหมครับซึ่งอยู่บ้านไม่สามารถสัมผัสบรรยากาศนั้นได้อยู่แล้วมา
ใช่
ชมทะเลหมอกมาสูดโอโซนที่บริสุทธิ์ใช่ไหม
อืม แล้ว
ครับ
แล้วเราอะไปแคมป์ยังไงเราจะทำให้เราแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ก็ จริงๆแล้ว ก็อย่าง คำถามนี้เนาะมันก็ถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวไปพร้อมเนี่ยนะครับ แล้วก็ มันมีเรื่องที่เขาเรียก ไม่สามารถ เขาเรียกเกินที่เราจะ control ได้น้อยเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบไม่สะดุดแล้วก็จะมีความสุขในการเที่ยวประมาณนี้เพราะว่าเราเตรียมตัวมาแล้ว ครับ ครับคราวนี้ ก็จะเสริมอีกนิดนึงเรื่องแคมป์ยังไงให้ปลอดภัย อันเนี้ย
ไปและมีความสุข
สำคัญใช่สมมุติว่าเราจะกางเต็นท์เนาะ คราวนี้หลักๆเลย สิ่งที่มือใหม่จะไม่รู้ ก็คือตรงไหนร่มจะกางตรงนั้นตรงไหน ตรงไหนกางง่ายจะกางตรงนั้นแต่เราจะบอกอย่างนี้ครับถ้าใน จุดที่เรามาแคมป์เนี่ยเช่นหน้าฝนเราไม่ควรกางใต้ต้นไม้ใหญ่และมีกิ่งผุ เราต้องดูให้ดีนะครับหน้าฝน
ใช่
ใต้ต้นไม้ใหญ่และมีกิ่งผุนี่คือข้อห้ามเลยเพราะว่า มีโอกาสที่ลมแรงแล้วกิ่งไม้จะหัก
กิ่งไม้จะหักได้
ใช่มันจะเกิดอันตรายกับเราได้ ข้อห้ามอีกข้อหนึ่งคือไม่ควร กางใกล้ ตีนเขาหรือร่องน้ำอันนี้สำคัญเพราะว่าเราไม่รู้หรอกฝนวันที่ตกแรงตกค่อยจะมี ดินโคลน สไลด์ลงมาจากเนินหรือเปล่ามันก็ทำให้เต็นท์เราเปื้อนหรืออันตรายถึงชีวิตได้หรือ คลองร่องน้ำนั้นที่มันไม่เคยมีน้ำแต่มันเป็นทางของ
น้ำไหลมา
น้ำป่าน้ำบ่าจากภูเขาใช่ไหมครับอันนั้น อันตรายนะครับก็อันนี้ควรหลีกเลี่ยงเลยสำหรับการไปแคมป์ก็ควรดูให้ดีว่าเป็นฤดูไหนเนาะฝนจะตกหรือเปล่าซึ่ง บางทีฝนหลงฤดูก็มี เราก็ต้องระวังให้ดีเนาะ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่า อันนี้คือสิ่งที่จะอันตรายต่อชีวิตเลย ของสองข้อนี้ที่แนะนำไปคือ กางใต้ต้นไม้ใหญ่ในหน้าฝนหรือหน้าที่มีพายุลมแรง แล้วก็ กางใกล้ร่องน้ำใกล้ตีนเขาที่มีโอกาสดินสไลด์ได้ อันนี้เป็นอันตรายต่อชีวิตแน่ๆข้อต่อมาก็คือ
อืม
คราวนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อถึงชีวิตแต่จะทำให้เราแคมป์ไม่มีความสุขเนาะก็คือ เรื่อง การเลือกจุดกางเต็นท์ผิดเช่น วันนั้น เราเลือกกางที่โล่งแหละ เป็นหน้าฝนแหละ แต่เราไปกางเขาเรียกเป็นจุดรวมน้ำเป็นแอ่งท้องกระทะ
อ่า
ซึ่งพอเรากางไปใช่ไหม มันก็ พอฝนตกเนี่ยไอจุดที่เราไปกางเนี่ยมันก็เป็นแอ่งน้ำก็จะไปขัง
น้ำขังใต้เต็นท์
อยู่ใต้เต็นท์เราต่อให้เรามีเต็นท์ดีก็ตามมันน้ำก็จะอยู่ใต้เต็นท์เรานั่นแหละมันขังอยู่ใต้เต็นท์มันก็ทำให้เรานอนไม่สบายตัวเนาะ
ใต้
แล้วก็การเก็บเต็นท์หรืออุปกรณ์เราก็จะเสียหายได้นะครับอันนี้อีก
มันจะทำให้เต็นท์เราขาดง่าย
เรื่อง ใช่
ผุ
ใช่ใช่อ่ะ คราวนี้ก็ถ้ากางก็ต้องเลือกไม่ใช่ที่แอ่งเนาะไม่ใช่ที่ เอียงด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหม พอข้อต่อมาก็คือเรื่องของไปกางใส่ รังที่เป็นรังของสัตว์มีพิษ
มด
เช่นรังมด
สำคัญเลยมด
ไปกางทับหญ้าที่มันมีโอกาสมีรูของตัวอะไรตัวอะไรที่มันจะกัดเราได้ตัวบึ้งตัวงูหรือตัวตะขาบอันนี้ตรงนี้ก็ต้องระวังต้องดูก่อนที่เราจะกางคือเคลียร์ดูให้โดยรอบก่อนว่ามันมีรังมีรูของอะไรอยู่หรือเปล่ามี รังมดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็หลีกเลี่ยงเนาะและอีกอันนึงสำคัญเลย ก็คือมันไม่เกิดอันตรายกับเราหรอกแต่ว่ามันเกิดอันตรายกับเต็นท์เราก็คือไปกางทับรังปลวกหรือกางทับรูมดพวกนี้มันจะกัด
กัดเต็นท์
เต็นท์เราใช่ต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของเสริมว่ากางยังไงให้มันแบบ มีความปลอดภัยเนาะในทั้งเราเองแล้วก็ทรัพย์สินของเรา นะครับ โอเคมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับสำหรับทริปนี้ก็ วันนี้น่าจะเป็น Q&A ซะมากกว่าครับทริปนี้ก็คือเพราะที่นี่เรามาบ่อยละเดี๋ยวก็ น่าจะมาถามตอบในเรื่องที่
อืม
น้องๆหรือเพื่อนๆฝากถามมาเนาะหรือ
อ่าฮะ
มือใหม่ที่อยากจะแคมปิ้งนะครับที่อยากจะออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งเนาะออกมา
อืม
ทดลองอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆได้ประสบการณ์ชีวิตใช่ได้เจอเพื่อนใหม่
อืมได้ประสบการณ์ได้เจอเพื่อนใหม่
ใช้ชีวิต นอกกรอบบ้างใช้ชีวิตนอกเหนือ อะไรที่มัน control บ้างใช่ไหมครับเพื่อบริหารจัดการ มันให้ได้ทุกเรื่องเนาะ ก็ ถ้าไม่งั้น วันนี้เราก็อยู่กับอาหารเช้าแล้วก็คุยกันตอนเช้านะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จากประสบการณ์ของเราเนาะก็คือการแคมป์ของเราก็คิดว่า น่าจะพอประสบการณ์เราก็น่าจะพอบอกเล่าให้ เพื่อนๆน้องๆได้แล้ว ก็น่าจะเข้าขั้น และครับ ก็ ถือว่าเป็นการแนะนำนะครับจากคนที่มีประสบการณ์ ระดับ 50-60 ทริปแล้วมั้งเราน่าจะประมาณนั้นนะครับ
น่าจะถึง
ก็ฝากไว้นะครับ เป็น อีกจุดหนึ่งที่ควร คำนึงถึงนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็จะปิดคลิปประมาณนี้มั้งกับ อาหารเช้าวันนี้มีอะไรบ้าง
เบาๆก่อนลองท้องไปก่อน
ลองท้องไปก่อนนะครับ <laughs> วันนี้ของเราอะโวคาโดไข่ต้มนะครับ เบาๆลองท้องแล้วก็มี
ไปเกาะ
ไส้กรอกแล้วก็กาแฟตอนเช้าเนาะ โอเคก็ สำหรับ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะใช่ไหม
กดติดตามกันด้วยนะคะ
ก็ ใช่ SK ทำไปเรื่อยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เดี๋ยวจะมีข้อมูลดีๆ มี คำถามอะไรก็ฝากไว้เลยเดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้นะครับ หรืออยากให้ผมไปรีวิวสถานที่ไหนนะครับ ก็แจ้งไว้ในคอมเมนต์ ได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวผมกับเจตานก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็ขอบคุณครับ พร้อมด้วยอาหารเช้ากับกาแฟนี่อันนี้ของเด็ดวังน้ำเขียวเลยนะครับ ถ้าใครมาลองไปที่โรงครัวแล้วลองตัวนี้ดูนะครับ เป็นแบบออร์แกนิก 100% ด้วย
ออร์แกนิก
ใช่ ขอบคุณครับ